สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนัทนะคะ จะพาพี่ๆมาพบกับฟอร์ดสุขุมวิท 62 และเจ้า Next Gen Sport คันนี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูชุดแต่งสวยๆ ทรงแรพเตอร์นะคะ พร้อมกับล้อ 20 นิ้วว่าจะเป็นแบบไหนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้แต่งยังไง สำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยเข้ามาชมใกล้ๆเลยค่ะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ คือกระจังหน้าแท้แรพเตอร์เลยทีเดียวเนี่ยนะคะ มากับพร้อมชุดกันชนหน้าของแรพเตอร์ด้านล่างนี้นะคะ นี่สวยงามไหมคะ จะเป็น two-tone นะคะ ก็คือสีของตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตข้างหน้านะคะ ตัวครอบกันชนข้างหน้านะคะ จะเป็นสี เงินนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ดูหน้าตาเฉยๆเนี่ยก็จะเหมือนแรพเตอร์นะคะ มาไฟพร้อมกับไฟ สี่ lamp นะคะ ค่ะ มาด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างคันนี้นะคะ เราใส่เป็นตัว ชุด คิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นทรงแรพเตอร์เช่นกันนะคะ ตัวนี้ค่ะน้องอยากนำเสนอ นะคะ เป็นยางเป็นแม็ก OASIS นะคะ ขอบ 20 นิ้ว Offset -24 นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับยางนะคะ เป็นยางLensoสเปคยาง 33 คูณ 12.5 R20 นะคะ ลายแม็กก็สวยนะคะ ลายยางก็สวยเช่นกันนะคะ เข้ากันมากๆเลย ตัวนี้นะคะน้องใส่เป็นปีกนกโย่งให้นะคะ เพื่อลดการกินหน้ายางและความคมเฉียบคมในการ เลี้ยวนะคะทำให้มีความแม่นยำในการเลี้ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยได้เยอะทีเดียว มาถึงด้านหลังกันบ้างค่ะ ซึ่งด้านหลังนะคะ เราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ มาพร้อมกับตัวรถหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวนี้ด้วยค่ะ กล้องมองหลังนะคะ หรือกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ชุดแต่งมีแค่นี้เอง ส่วนภายในของตัวนี้นะคะจะเป็นตัวขับ 4 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีดและเครื่อง 2.0 นะคะ ที่สำคัญนะคะ หน้าจอของเรานะคะ มีขนาดที่ใหญ่ แล้วก็มี wireless charge ด้วยนะคะ รวมถึงปุ่ม TMS นะคะ ในโหมดขับขี่ เปลี่ยนโหมดขับขี่ได้นะคะ หน้าจอด้านหลังนะคะ เป็นหน้าจอ TFT 6 มิตินะคะ มาพร้อมเบาะหนัง เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งชุดนี้ดูธรรมดาน้อยชิ้น แต่ว่าเสริมความหล่อได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงตัวรถสูงขึ้นด้วยนะคะทำให้สะดวกสบายในการลุยและใช้งานมากขึ้นด้วยนะคะ พี่ๆค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจนะคะ ที่อยากจะได้รถรุ่นนี้นะคะ หรือว่าสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ สามารถปรึกษาน้องนัทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0626237855 นะคะ 0626237855 นะคะ หรืออยากปรึกษาแอดมินในเพจนะคะ ก็สามารถทักข้อความได้ทุกที่นะคะ ที่ลงคลิปวิดีโอนี้ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องนัทฝากคันนี้ไว้ให้พี่ๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคันหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย